ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เปิดประตูแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจ เดินทางบนถนนแห่งการเรียนรู้ สู่โรงเรียนชุมชนบ้านปากชม โรงเรียนชุมชนบ้านปากชม สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2465 ในปีพุทธศักราช 2505 นายใสสารีพิมพ์ กำนันฝนหงแพง และชาวบ้านปากชม ได้ขอสงวนที่ดิน จำนวน 38 ไร่ 3 งาน 80 ตารางวา เพื่อสร้างโรงเรียนแห่งใหม่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนในปัจจุบัน โรงเรียนชุมชนบ้านปากชม มีอาคารเรียนทั้งหมด 5 หลัง ซึ่งใช้เป็นทั้งห้องเรียน และห้องปฏิบัติการต่างๆ อาทิ ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องสมุด ห้องประวัติศาสตร์ ห้องภาษาไทย โครงการศึกษาเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทเกษตรผสมผสาน ซึ่งมีการปลูกแก้วมังกร ผักกางมุ้ง สวนสมุนไพร และยางพารา ปรัชญาแนวทางที่คณะครู นักเรียนยึดถือในการปฏิบัติ คือ สร้างสรรค์ปัญญา พัฒนาชุมชน ฝึกฝนคุณธรรม คติธรรมประจำโรงเรียน คือ สุวิชโน ภวัง โหติ ซึ่งหมายถึง ผู้มีความรู้ดีเป็นผู้เจริญ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือ มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีนิสัยใฝ่การเรียนรู้ คู่คุณธรรม สภาพแวดล้อมสวยงาม ปลอดภัย ประชาชนร่วมใจพัฒนา เห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทย สีประจำโรงเรียน คือ สีน้ำเงินขาว สีน้ำเงิน หมายถึง ความเพียรพยายาม เข้มแข็ง อดทน สีขาว หมายถึง การทำความดีด้วยความบริสุทธิ์ใจ ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งเป็นผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติราชการ คือ นายอภิวัฒน์มาดี มีรองผู้อำนวยการประสานงานคนเก่ง คือ นายโกวิทปราพาน มีข้าราชการครูจำนวน 14 คน บุคลากรทางการศึกษาและเจ้าหน้าที่จำนวน 8 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 22 คน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 399 คน ผลการจัดการศึกษา จากความเพียรพยายาม มุ่งมั่น ร่วมมือ ทุ่มเทพลังกาย กำลังใจ ของบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายจนถึงวันนี้ ที่โรงเรียนชุมชนบ้านปากชม ได้สร้างสรรค์ประติมากรรมทางการศึกษาชิ้นเอก คือ ผลการจัดการศึกษา ที่สร้างนักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุขในการเรียนรู้ มีครูและบุคลากร ที่มุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างมืออาชีพ และโรงเรียนเป็นสถานศึกษาในฝัน ที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชน เกียรติยศและความภาคภูมิใจของโรงเรียน ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพดีเด่น เหรียญทอง ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โครงการส้วมสุขสันต์ระดับจังหวัด ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนศูนย์ต้นแบบปฐมวัย อำเภอปากชม ได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์เครือข่ายพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนเครือข่ายยุวทูตความดี กระทรวงการต่างประเทศ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสื่อประวัติศาสตร์ ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลระดับดี การประกวดโครงงาน คุณธรรมเฉลิมพระเกียรติระดับจังหวัด เกียรติยศและความภาคภูมิใจด้านนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง งานหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2552 คือ กิจกรรมเกมคอมพิวเตอร์ ได้รับรางวัลที่ 1 การแข่งขันด้านทักษะตอบปัญหาคอมพิวเตอร์ ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ปีพุทธศักราช 2553 ได้รับรางวัลการแข่งขันทักษะวิชาการ ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต 1 ปีการศึกษา 2553 ดังนี้ ได้รับเหรียญทอง ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จำนวน 5 รายการคือ การเล่านิทาน การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ การสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ การประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ หรือวัสดุท้องถิ่น การสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ได้รับเหรียญเงินจำนวน 12 รายการคือ การเล่านิทานประกอบการแสดงประกอบสื่อ ระดับการศึกษาปฐมวัย การแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 การประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 การแข่งขันแอโรบิกชายหญิง ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 การแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพด้วยการประดิษฐ์ ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 การแข่งขันรวมศิลป์สร้างสรรค์ ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 การขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง หญิง ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ หรือวัสดุท้องถิ่น การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 การแข่งขันคอสเวิร์ด ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 การผูกเงื่อนและการเก็บเชือก ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ได้รับเหรียญทองแดง จำนวน 7 รายการคือ การแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 การแข่งขันสร้างสรรค์คณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 การแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-3 การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 การสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 การแข่งขันครอสเวิร์ด ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-3 การขับร้องเพลงไทยสากล ชายหญิง ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 เกียรติยศและความภาคภูมิใจด้านบุคลากร ครูต้นแบบปฏิรูปการเรียนรู้ 12 คน ครูดีในดวงใจ ครูรักการอ่านยอดเยี่ยม 2 คน ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ 12 คน การเตรียมความพร้อมก่อนเข้ารับการประเมิน เป็นต้นแบบโรงเรียนดีใกล้บ้าน โรงเรียนในฝันรุ่นที่ 2 มีปัญหาและอุปสรรคต่างๆ แต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ด้วยความร่วมมือ ร่วมใจของคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ทำให้ทุกอย่างลุล่วงไปด้วยดี
อยากจะกราบเรียนทางท่านผู้ปกครองท่านผู้กำกับยังอุตส่าห์มารอให้กำลังใจนะคะ แต่ถ้า โรงเรียนนี้ก็ต้องร้องห่มร้องไห้ก็ช่วยส่งดิฉันขึ้นรถให้ปลอดภัยหน่อยก็แล้วกันนะคะ ให้ถือว่าคณะของดิฉันอยู่ในความดูแลของท่านก็แล้วกันนะคะ ค่ะตอนนี้ต้องขอฝากในขอการประเมินเสร็จสิ้นลงไปแล้ว ถามว่า มีข้อเสนอแนะไหม ต้องกราบเรียนเลยนะคะว่ามี เยอะทีเดียวเมื่อกี้เอาสมุดมาให้ดิฉัน แล้วก็ตี ก็ให้ดิฉันประกาศว่า โรงเรียนชุมชนบ้านปากชม เป็นต้นแบบโรงเรียนในฝันค่ะ
ไหม ที่เคยคิดหากชีวิตเป็นดังฝัน ไกลกว่าไว้ จะอยากมีเธอ ทุกคนมีความหวัง การศึกษา คือพลัง ชุบชีวา การศึกษาไทย ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา ความจนยากไร้ปัญหาใดๆผ่านเจตนา
ด้วยปัญญา ของเด็กไทย หากวันนี้ เราจะไป เพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส
ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา รวมกำลัง อาสาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติ